แมลงเอาไม่อยู่เพื่อนผมบอกเลยนะผมทำมาแล้วผมเอาอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเราทำเกษตรที่ปลอดสารพิษเนี่ยมันทำยากตรงไหนอะเพื่อนหนึ่ง ตัดหญ้ามันเหนื่อย เนาะสอง มาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ทำนะเพื่อนผมพามาดู วิธีการที่ผมหมักนะครับ หมัก พวกมูลสัตว์ต่างๆเนาะอันนี้เป็นขี้จิ้งหรีดนะขี้วัวขี้ไก่อะไรผมเอามาหมักนะครับมีอะไรที่มันถูกๆผมเอาอันนั้นนะเพื่อน ขี้หมูขี้อะไร ผมเอานั้นอันนี้น้ำที่เพื่อนเห็นคือ น้ำที่ผมผสมแล้วนะครับก็คือเป็นน้ำ ที่ใส่พอดหนึ่งพอดหนึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไปขอมาเลยไปขอเลยครับที่ ตาม สำนักงานที่ดินต่างๆครับผม ไม่ใช่ที่จดที่ดินนะหมายถึงว่า พัฒนาที่ดินนะเดี๋ยวไปผิดที่ไปกรมที่ดินผมตายเลย ไปพัฒนาที่ดินเพื่อนไปขอเขาเลยบอกเขาเนี่ยเราจะมาทำ น้ำหมักนะครับ อันนี้ผมก็ผสมกับกากน้ำตาลเนาะนะครับที่ดำๆเนี่ยผมกากน้ำตาลแล้วผมก็กวนกวนกวนอย่างเงี้ย กวนให้เข้ากันทิ้งไว้ นะครับ ทิ้งไว้อย่างน้อย5 นาทีเพื่อน นะนี่ผมทิ้งไว้ได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับ เนี่ย แต่กองเนี่ยเพื่อน จะต้องให้โดนน้ำก่อนนะเพื่อนเนี่ย เพื่อจะให้ชุ่มน้ำก่อนนะครับน้ำจริงๆควรจะหมาดๆนะไม่ควรจะชุ่มนะครับเดี๋ยวด้วยแต่ไม่เป็นไรหรอก มันจะไม่ต้องเป๊ะก็ได้ครับผมแต่ว่า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะเพื่อน เนี่ย นะฮะ พอมันเริ่มชุ่มน้ำปุ๊บนะครับเราก็จะเอา จุลินทรีย์เนี่ยราดไปแบบนี้เพื่อนเนี่ย ราดให้ทั่วเลยควรจะใส่บัวนะเดี๋ยวผมใส่บัว นะครับ ใส่บัวให้มันกระจายไปทั่วเพื่อนอย่าให้มันเป็นจุดใดจุดหนึ่งนะครับโอเคไหม นะ ให้มันกระจายให้ทั่วนะครับ อันนี้เป็นขี้จิ้งหรีดนะเพื่อน เนาะ ขี้วัวขี้แพะขี้หมูได้หมดนะเพื่อน นะครับ ใส่ได้หมด เนี่ย ผมก็จะวิธีง่ายๆก็คือ เอาฟางเอาหญ้าอะไรก็ได้ใบไม้ส่งใบไม้สด ใบก้งใบกล้วยเนี่ยใส่ไปได้หมดเพื่อนแล้วก็ เทเนี่ยอยู่ในกระสอบมาเทลงไปเทกบฟางพอฟางเสร็จปุ๊บก็กบทิ้งอย่าให้สูงเกิน1 เมตรเพื่อน อย่าให้สูงเกิน1 เมตรนะเพื่อนนะเดี๋ยวมันจะคุณภาพมันจะไม่ดีนะครับเสร็จปุ๊บก็มาใส่เพื่อน ก็เอามาโรยเลยพอมันเย็นนะต้องมันเย็นก่อนพอมันเย็นนะเพื่อนเอามือจับดูก็รู้มันจะเย็นใช่ป่ะ เนี่ยเพื่อน มะละกอผมก็จะดกใหญ่อย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ย ฟิกเฟิกผมก็ใส่ ฟิกพวกฟิกพวกมันเดือฝรั่งเนี่ย เพื่อน ผมก็ใส่ดูดิ มันงามออกทุกข้อตานะ เพื่อน แม้แต่ละมุดเองอ่ะ นี่ขนาดหนอนมันกินใบนะเพื่อน ของผมเป็นเกษตร ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะเป็นเกษตรปลอดสารพิษนะเพื่อนเห็นปะ มันก็งามจน นะครับ แมลงกินบ้างอะไรกินบ้างช่างมันเถอะ เนี่ยเพื่อนมันก็แตกช่อแตกอะไรงามเลยเนี่ยนี่ขนาดผมพักเอาไว้นะแต่ผมก็เอามาโรยบ้างนะเพื่อน เอามาโรยบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะเตรียมอันนี้เตรียมจะปลูกนะก็เลยมาพักไว้ นะครับเพื่อน มันก็แตกใบอ่อนดีแต่เป็นเพราะหน้านี้ด้วยแหละมันก็แตกแหละแต่มันแตกก็ถือว่าปกติไงเพื่อน มันแตกยอดอ่อนไงมันถือว่า มันปกติใช่ไหมฮะถ้ามันไม่แตกที่ผิดปกติถูกไหมครับ โอเคฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมมีละมุดเนี่ย ในราคาที่ถูกแน่นอนนะเพื่อน กิโล20-30ผมก็ขายเพื่อน แล้วแถมปลอดสารเคมีด้วยปลอดสารฆ่าหญ้าด้วย ผมไม่ได้เน้นกำไรเพื่อน เน้นอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขดีกว่านะครับผม นะฮะ เพื่อนก็จะได้ทาน ผลไม้ที่มันแบบ มันไม่มีสารพิษจริงๆอ่ะเพื่อน ถึงยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงที่เขาฉีดอ่ะหรือยากันรากเน่าอะไรที่เขาฉีดอ่ะมันเขาบอกใส่เท่านี้นะห้ามเกินเท่านี้นะแล้วมันจะย่อยสลายไปเองเพื่อนมันดูดซึมเข้าไปนะแล้วอย่างเวลาเกษตรกรเขาใช้อ่ะ ผมจะพูดดีไหมเดี๋ยวก็จะมาว่าผมบุรีเอาเพื่อนผมกันเพื่อนผมเล่าให้ฟังแล้วกันเขาเป็นเกษตรเนี่ยเพื่อนผมนะไม่ใช่เกษตรกรทุกคนนะเดี๋ยวจะว่าผมไปพูดว่าเกษตรกร เพื่อนผมที่เป็นเกษตรกรเนี่ย บอกผมเองนะว่าเฮ้ยหนุ่ม มึงสมมุติอย.มันให้มาให้มึงใส่1 cc ใช่ป่ะมึงต้องใส่อย่างน้อย3 cc ไม่งั้นมึงเอาไม่อยู่เห็นไหมเพื่อน แล้วมันจะตกค้างเท่าไหร่อ่ะเพื่อนอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ มันคือเรื่องจริงเพื่อน มันยิ่งใช้ก็ต้องยิ่งใช้เยอะๆเข้าไงแต่ถ้าเราทำเขาเรียกให้มันดีๆอ่ะหมายถึงว่า ให้มันแบบ เนี่ย ผมจะ ทำไมผมพูดไม่เก่งเนาะ ทำให้ระบบนิเวศอ่ะระบบนิเวศได้ละระบบนิเวศมันดีๆอ่ะเพื่อน ฮะ ให้มันอยู่ร่วมกันอ่ะ เดี๋ยวมันก็ดีเองเนี่ยมีฝรั่งมีเนี่ยมันอยู่กันไปเลยเพื่อน เนี่ย ถามผมปลูกอย่างเงี้ย เพื่อนว่าเนี่ยผมปลูกยาวๆเงี้ย ผมปลูกสัก100 ต้นอ่ะผมทำระบบนิเวศอย่างเงี้ยได้ไหมผมก็ทำขายได้นะเพื่อนเนี่ย แต่ถามผมก็ไม่ได้เน้นทำขายไง ผมไม่ได้เน้นทำขายไง นะ ถามว่า เขา ก็อ้างว่ามัน แมลงเอาไม่อยู่เพื่อนผมบอกเลยนะผมทำมาแล้วผมเอาอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเราทำเกษตรที่ปลอดสารพิษเนี่ยมันทำยากตรงไหนอะเพื่อนหนึ่ง ตัดหญ้ามันเหนื่อย เนาะสอง มาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ทำน้ำหมักเนี่ย ทำน้ำหมักไล่แมลงมันเหนื่อยไง ใช่ป่ะ มันเหนื่อย ก็เลยเอาง่ายๆดีกว่าไง no สน no care ไงเพื่อน เนาะ ก็ชวนเพื่อนแหละ ถ้าใครไม่สายแบบปลอดสารพิษแบบผมก็กดผ่านไปได้เลยนะกดเลื่อนไปเลยเดี๋ยว เราจะแบบ ผมพูดไปแล้วมัน อาจจะขัดหูขัดตาขัดใจต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ผมจะชวนเพื่อนๆมาทำตรงนี้ให้เยอะๆแหละเพื่อลูกเพื่อหลาน ของเราและของทุกคนอ่ะบนโลกเนี้ย จะได้ใช้พึ่งพาอาศัยเคมีให้น้อยลงเคมีถามว่าใช้ไหม ผมไม่ปฏิเสธนะผมใช้นะอย่างเช่น บ้านน่ะที่คอนโดอ่ะมันมียุงผมก็ต้องใช้ไอ้ ยากันยุงใช่ป่ะอย่างเงี้ยผมใช้นะอย่างไอ้ตู้ control เนี่ยผมก็กลัวมดจะเข้าผมก็ฉีดรอบตู้ control นะทุกๆเดือนอะไรเงี้ยกันมดมันเข้าไปอาศัยแล้วมันตู้ control น้ำมันจะพังอะไรเงี้ยนี่ที่ผมคิดเอาไว้แบบนั้นนะ ผมกำลังจะติดตู้ control นะแต่ ผมสั่งมาแล้วล่ะอยู่ในห้องเก็บของแต่ผมก็ใช้วิธีนี้ฉีดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าไปแล้วแบบ ผมก็เสียดายอ่ะเพราะตู้ control มันราคาค่อนข้างสูงนะครับในคุมระบบน้ำนะครับ โอเคพูดเยอะละผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมมีอะไรแบ่งปัน นะครับเพื่อนๆในราคาถูกแน่นอนนะครับสวัสดีครับ